บาท
อุ้ยสีนี้น่ารัก
เออมาทำหน้าตกใจให้ทำไมมาเออ
ลูกค้าลูกค้าเข้ามาเร็ว ลูกค้าอยากได้ไหมคะลูกค้า
เออ เอออ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดี
อ่า
เอออ่า
มันดียังไงเนี่ย
How much?
one hundred six อะไรวะ
เอ๊ะ หนึ่งร้อย
หนึ่งเนี่ย one hundred
one hundred sixty one
sixty one บาท
ถูกไหม
ถูก คุ้มมากมากถูกมากมากทุกคนซื้อเยอะๆนะคะ
อ่า
เออ ถูกมาก
จริงๆไอ้ where
อันนี้เขาเด็กเขามาฝึกงานร้านเจ๊แล้วเดี๋ยวให้ลองฝึกขายดูก่อนไม่รู้จะขายดีป่ะเอาเอาลองดูสิเอา เท่าไหร่คะ
จริง Why คุ้มมาก
เราให้กี่นาทีเราให้ตัวนี้กี่
คุ้มมาก
Yes.
นาที
ๆคุ้มมากๆจริงๆอ่ะร้อยหกสิบเอ็ดบาทรับประกันรับประกันหนึ่งปี
ว้
การัน
เอาเว้ย
าว
ตี one year นะ
ฮะ เอาให้หมดตัวกันไปเลยวัน
Yes.
นี้
One year.
เออ
ว้าวคุ้ม
one year
เออ
มากมากทุกคนทุกคนซื้อเยอะๆนะคะจ่ายตังค์ด้วยนะคะ
เออ เออจ่ายตังค์ด้วยนะคะ
อืมอืมอืม
<laughs>
เก่งมากค่ะไป
เฮ้ย
จริงๆ
มาสเปรย์เคเคโมสเตเฮ้ยเย่เย่เย่โย
Yes. <laughs>
ว่าไงบ้างอันนี้อันนี้
โยโยมามาให้ มากันเลยสเตโตมาไหนเย่โยก็ไปดิ
Yes, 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 yes. Yeah.
แป๊บนึงนะเจ๊เจ๊จ้างน้องคนนี้เขามานี่เป็นยังไงบ้างฝึกงานก่อนมาฝึกงานก่อน
<laughs>
ดีดีดี
ร้านร้านเรานี่เอาเอาน้องเขามาฝึกงานเป็นไงบ้าง
กูเนี่ยดูสกปรกดีวันนี้
เออ
ไม่รู้ทำไมวะวันนั้นว่าเซ็ตผมแล้วแล้วกล้องมันกลับด้านว่าเซ็ตผมผิดด้านฝั่ง
อ่ะง่ายๆเอามีสี่สีนะคะอย่างที่บอกคุ้มมากๆนะคะร้อยหกสิบเอ็ดบาทนะคะใครอยากได้รีบกดตะกร้าเลยนะคะ
คุ้มมาก
วันวันนี้ใครอยากได้ลำโพงนี้พูดถึงทีมงานนะคุณเอากลับไปเหลือให้ผมไว้อันนึงแต่ลำโพงอันอันต่อต่อทั้งหลังใครเอากลับไปนะอ่า
มึง ฟังก่อนนะครั้งที่แล้วนะครั้งที่แล้วที่เห็นคนขนไปแหละบอกเลยเอาไปจริงๆนะไม่ได้ล้อเล่นนะ
อ่ากูเนี่ยจะหา power bank ของกูเนี่ยจะหาอะไรอ่ะเชื่อป่ะไม่เหลือเลย
อ่ะกูเอาไปหมดเลยไม่เหลือสักอันเลย
เออ แต่วันเนี้ยเหลือให้ผมบ้างนะผมคือเหลืออันดีๆไว้ให้ผม
โอเคอันนี้ใครจะเอารีบกดเลยค่ะร้อยหกสิบเอ็ดบาทไปดู
Oh.
power bank กันต่อเลย
มีคนมีคนซื้อบ้างป่ะ
In Palobeck?
มีคนซื้อไหม มี
Oh.
โอ้
ร้อย
How much?
เน่เน่ เดี๋ยวผมจะพูดให้ให้คุณเลยผมถามก่อนให้เพื่อนๆไม่ต้องพิมพ์เลขนะแต่เพื่อนๆคิดในใจดู power bank เนี่ยหนักมากเพราะว่ามันเป็นแบตเตอรี่จริงๆข้างในแล้วที่สำคัญเนี่ยมันใช้มีสายในตัวงี้ด้วยแล้วผมถามหน่อย สามหมื่น มิลลิแอมอ่ะปกติอ่ะเพื่อนๆไปที่อื่นอ่ะมันเท่าไหร่คุณไม่ต้องพิมพ์ชื่อคุณตอบในใจผมก็รู้แล้ว
Oh.
เออเออเท่าไหร่
นี่ สามหมื่น มิลลิแอม
สามหมื่น
สามสามหมื่นมิลลิแอ ม
Yes, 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 I know, I know, I know.
สามารถชาร์จ
We need it, we need it. ทุกคน we every day no battery ทุกคนซื้อเยอะๆนะค
เออ
เออเออ
ะ
เออเนี่ยเออ
เออ
you เอานี่กลับไปด้วยโอเคป่ะ today you take เออ back hotel ด้วยนี่
Yes, yeah, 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 yeah. Okay, okay.
ปกติเนี่ยคือมันมันมันแพงกว่านี้แน่นอนมาบอกราคาให้ตกใจกันวันนี้ราคาเท่าไหร่
ห้าร้อยห้าสิบบาท
ห้าร้อยห้าสิบบาท
ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบบาท
ไม่มีทางต่ำกว่าหนึ่งพันนะถ้าสมมติอีกสามหมื่นอะ
ฮะโอ้โห
แต่อันนี้เหลือแค่ห้าร้อย
Very, very คุ้มมากมาก
ถูกมาก
ประกันไม่ต้องถามถึง
ปีหนึ่งปี
ประกันหนึ่งปีมีสาย Type C แล้วก็สาย iPhone ให้ด้วย เพื่อน
Type C Type R iPhone two.
อ่ะโชว์โชว์
Type C.
ผมว่ามันใหญ่สามหมื่นมิลลิแอมนี่มันพอที่
아, แต่ว่า
พอที่จะชาร์จไอ้
ใหญ่จริง
ไอ้นี่ได้เลยโน้ตบุ๊ก
ใหญ่จริงใหญ่จริงอันนี้
ใครกำลัง ใครกำลังหา power bank อยู่ ไม่ต้องคิดเลยตัวนี้โคตรคุ้ม
รับประกันหนึ่งปีนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจาก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะในไลฟ์นี้นะคะเหลือห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นส่งฟรีค่ะทุกคน
อ่ะย้ำกันอีกที
ว้าว
เออ
ถูกก็แหละเพื่อนๆแล้วคุณภาพพี่แซมพี่แซมขอยืมมือของพี่แอมดูสะอาดๆให้เขาดูหน่อย
จริงๆห้าร้อยเก้าสิบบาท
พี่แซมดูว่าว่าว่าของมันดี
ห้าร้อยห้าสิบบาททุกคนซื้อเยอะๆนะคะ
พี่แซมให้เห็นเห็นรูทุกอันเลยเพราะว่ามันให้ต้องให้เพื่อนๆดูว่าสงสัยอะไรมันเป็นของดี
Color two black and white ทุกคน
อืม ไอสายเสียบมาด้วยตัวพี่แซมอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
เออ
เอออืมสวยมากๆ
เออ อ่ะไม่ใช่ของกองแก๊ง
ไม่ใช่ของของแก๊ง สว ยสวยสวย
Yes, yes, yeah, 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 yeah.
ห้าร้อยเท่าไหร่นะ
มี U S
ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบบาท
U S B ห้าร้อยห้าสิบบาท
ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ประกันหนึ่งปี
ยู เอส บี ยู เอส บี C type ทุกคน
อ้าวหมดแล้วเหรอ
จริงๆคุ้มมากๆห้าร้อยห้าสิบบาท
ยังไม่ อ๋อไม่กดไม่ได้แล้ว
อ่า
ทุกคนซื้อเยอะๆนะคะจ่ายตังค์ด้วยนะคะ
เออห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะใครที่อยากได้เออ เอาไว้ใช้แบบใช้ได้ประมาณโอ้โหสองวันจะหมดไหมเนี่ยอัน
Color two.
ในหมดถ้าโทรศัพท์ปกติใช้ได้หลายวัน
เนี้ย โอ้โห ใช้ได้หลายวันมีสองสีให้เลือกนะคะรับประกันหนึ่งปีนะคะทุกคนรับประกันหนึ่งปีนะคะกดเลยนะคะที่ตะกร้านะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ
อ่าแบรนด์ไทย power bank
เออ
สองสี color ดำเหลือห้าร้อยห้าสิบบาททุกคน color two white white and
มีคนกดซื้อบ้างไหมเนี่ย แต่มันถูก มาก อ๋อ
black.
อ่าฮะ
พี่แซมซูมหน่อยนิดนึงผมต้องแต่งหน้าผมเดี๋ยวผมเริ่ม
어
เอาเอาหน่อยเอาหน่อย
เริ่มฝึกแต่งหน้าแล้ว
อืมสวยมาก
สวยมากๆแน็ก
ๆอ๋อ
ต้องดูดีจริงๆเด้เออกูเห็นการมีก็ทำกูทำตามบ้าง
แล้วทำไม
ต่อ
Yes, yes, yes.
power bank สี่สี่ครั้งที่แล้วเอา
เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งขออีกทีนึง
เอาไป
ย้ำอีกทีสามหมื่นมิลลิแอมใหญ่หนาทนทานแถมคุณไม่ต้องลืมต้องลืมปลั๊กเพราะว่ามีปลั๊กเสียบมาในตัวในราคาห้าร้อย
ห้าร้อยห้าสิบบาท
ห้าร้อยห้าสิบจ้า
ห้าร้อยห้าสิบบาทผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากเพื่อน
Yes. คุ้มมากๆถูกมากๆ
อุ้ยราคามันขึ้นไปแล้วนะเนี่ย
ๆประกันหนึ่งปีด้วย
ราคามันดีดขึ้นไปอ่ะ
อืม
ต่อ
โอเคนะคะมาดูที่ไซส์ขนาดเล็กลงมาหน่อยอันนี้ สามหมื่น แอมป์เนาะเราลงมาไซส์ที่เออเล็กกว่านี้นะคะเป็นไซส์นี้นะคะไซส์เนี้ย ไซส์นี้น่ารักมากครั้งที่แล้วขายดีมากๆนะทุกคนอันเนี้ยหนึ่งหมื่นห้าพัน
아 니 이건 이건 뭐지? 또 다른 거구나.
หนึ่งหมื่นห้าพัน มีแอมป์มีหลายมีสีสี four color นะ
어, สีสวย
เออสี สีน่ารัก มาก
Yes, yes, yeah, yeah, yeah.
น่าน่ารักมากนะ
Small, small size. 이거 는
ราคาเท่าไหร่
อ้าวลำโพงกูหายไปไหนวะเนี่ย
이거 는 용량이 어떻게 되는 거지? 아, 능, 능문하 한 밀리엠.
เออ
아, มีไฮเลิฟ <laughs> ซี 아, 씨씨, 씨씨.
มีสีสี
Pink, violet, and black and white. ทุกคน
อือฮึโอเค
ขุนก่อน กูผมชอบ
อืม
มันกลับมาแล้วมันผอมเว้ย
ใคร
กูจะขุนมัน
ทำไม ขุนเหรอ
음, 음,
ขุน
음. 음.
<laughs> เอาไหน นี่จ้ะ อันนี้นะคะดูได้เลยนะ ตรงเนี้ยมันมีปลั๊กอยู่ในตัวนะคะ ดังนั้นก็เลยไม่ต้อง ไม่ต้องใส่ เออเขาเรียกอะไร ไม่ต้องเอาใส่ชาร์จไปด้วยเนาะ หมายถึงว่าปลั๊กอะมันมีปลั๊กในตัวก็คือชาร์จได้เลย
음.
อ่ะผมจะอธิบายให้ง่ายๆอีกทีหนึ่งเพื่อนๆพกอันนี้อันเดียวอยู่
Easy, easy, easy.
เอ่อก็คือว่าสมมุติว่าแบตตัว power bank หมดปุ๊บเพื่อนๆก็แค่เปิดปลั๊กนี้เหมือนไม้ช็อตยุงอ่ะแล้วก็เสียบเข้าไปชาร์จ พอชาร์จเสร็จปุ๊บจะบอกให้ว่ามีตัวชาร์จเร็ว มีสายชาร์จในตัวด้วยทั้ง iPhone ทั้ง Type C นะครับ คือคุ้มค่าแน่นอน ขอย้ำอีกทีเพราะเมื่อกี้ผมไม่ได้ฟังราคา
ห้าร้อยยี่สิบแปด
ห้าร้อยยี่สิบแปด บาทสำหรับใครที่ชอบแนวนี้เนี่ยคือคุ้มค่าแน่นอน
ครั้งที่แล้วขายดีสุดๆเลยนะทุกคนรีบรีบกดเลยนะคะ ใครที่ยังไม่มี power bank ติดตัว
อ่ะ ดูไปก่อน
สี
นี่น่ารัก
เออ
สวย
มาก
อ่ะ
สีสวย
ไอลิสนี่เขาซื้อมาหรือเราซื้อ ไอ้ยะ
fast charge นะจ๊ะ
ได้ใช้สักที มีไอ้ที่อยู่บ้านนู้นด้วยซื้อมาถ่ายวนของไม่ได้ใช้
อืม เป็น fast charge นะคะทุกคน สีตะมุตะมิมากจะบอกว่าสีม่วงขายดี มากๆทุกคน
Very good you know very good
เลือกเลย เลือกได้เลยกดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ
good จริง good จริง
오
ห้าร้อยยี่สิบแปด บาทเท่านั้น
이거는 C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  하, 하, what?
ไปต่อ ด้วย
C three?
พัดลมพกพา ค่ะ
C three 이거는
อ่ะบอกเขาแรงเปล่า
팔롬 포파미 하일러 삼 씨 핑 크 화이트 블랙 르 할러이 하십시 바트 ทุกคน 오 오
อ่ะ เออ ดูนะคะ ลมนี่นะ พัดแรงจริงนะเนี่ย
ไม่น่าเชื่อ เอาผมเข้าไปได้ด้วย นะ
We need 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 need.
อย่า ลมพัดแรงมากนะคะทุกคนดูนี่
Wow.
ลมแรงมาก
Yes, yes, 롬 랭 랭
อันเนี้ยผมผมไม่
ลมแรง
랭
และ
มาก
랭 랭 파람 파 람
และและปรับระดับได้ด้วย คือผมจะบอกว่าใครพกไปข้างนอกตัวนี้คุ้มค่าเตียแรงปะล่ะ และที่สำคัญ
Good, good.
ราคาวันนี้นะคะห้าร้อยห้าสิบสี่
가 벼
บาท ห้าร้อยห้าสิบสี่
가
บาท
가볍다가 뭐예요?เบามาก เบามากมาก
ไม่ไม่ไอ้น้ำหนักอะเบามากแต่
เบามากเบา
แต่ลมแรง
ลมอะแรงมาก
มาก
แล้วที่สำคัญกว่าคือ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย sorry
เหยียบตีนเออที่สำคัญคือนี่ เสียงเบา ผมให้เลยว่าตัวนี้เสียงเบา แล้วก็ใช้งานได้จริง
เบาเบา Yes, yeah, yeah.
อ่ะ
Yeah, yeah, yeah.
อ่ะได้เวลาตั้งให้เขาฟัง
จริงจริง
โอ้โห
삼십
ผมจะไม่เชื่อถ้าเจ๊เปิด
ชั่วโมง
เดี๋ยวเราจะเปิดวันนี้เลยหลังจบไลฟ์เปิดทิ้งไว้เลย
สามสิบ 시 간이 뭐 예 요? 삼십ชั่วโมง Possible.
วันกว่าใครจะเปิดทิ้งก็วันกว่าไม่ไม่พอดี
Wow.
ไม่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 
ห้าร้อยยี่สิบแปด
ทุกคนคะปรับความแดงได้ร้อยระดับด้วยกันนะคะ ถ้าที่เห็นนี่มีสามสี
อ่าห้าร้อยห้าสิบสี่บาททุกคน
อือหือ
이거 이거 팔롬 폭판
ว้ายว้ายอ้าวกิน
이거 จริงๆอร่อย
ให้เขากินก่อน กินเลยกินเลย
จริง
อร่อย
ๆอืม
อร่อยแน็กอร่อยมาก ตรงกลางอร่อย อร่อยมาก
ใครอยากกินรอก่อนนะ
ไม่ต้องบอกเมื่อกี้ทีมงานผมกูนึกว่าไฟไหม้วิ่งหากันใหญ่เลย
รัก รัก รัก
ใครอยากกินกดตะกร้าได้นะคะ
รัก
อร่อยจริงๆ
แบบ
มาดิ
แบบผมคิด
อร่อยมาก
Butter butter butter
ผมคิดถึงตอนเด็กๆที่ไปเจอ
이 이것도 파는 거죠? 이것도 지금 파
อร่อย
เจอไอ้ร้านนี้มันมีไส้กรอก
는 거예 요?
อร่อยมาก
แดงอยู่ข้างในอ่ะ
อร่อยมาก
อันนี้นะ
โคตรอร่อยเลยเนี่ย
หาบ หาบเฮ้ย
อร่อยมาก
อร่อยจริง
เอาอยู่เอานี่โชว์แทนได้ไหมหาบ
ๆ 하 하 핫
หาบ นี่
brand name 합
หาบแบบหาบอย่างนี้เลยนะ
หาบ
เออหาบหาบหาบ
음, 합
อร่อยมาก นี่นะคะ อยู่ที่ตะกร้าไหน
กินเยอะๆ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 อย่า
ขนมดัง
don't stop don't stop
ขนมไข่ เต่าถ่านโบราณนะคะ
don't stop
สูตรดังจากสงขลานะคะ มีให้เลือกกี่ไซส์ด้วยกันเนี่ย มีให้เลือกสองไซส์ด้วยกันนะคะ อร่อยมากทุกคน
จริงๆอร่อยทุกคน
เอาไปให้พ่อหนึ่งดิ
เป็นเจ้าดังในบรรทัดทองนะคะ
ฮะ พ่ออยู่บ้านเนี้ยเอาไปให้พ่อหนึ่งเลย
어 이거 무슨 맛이라고 봐야 되지?
เออ ไปให้พ่อหนึ่งเอาไปให้แม่กินอันหนึ่งแม่แม่กำลัง
파트 라 อร่อยอร่อย
อันนี้ไซส์ M ราคาเก้าสิบเก้า
ขนมขนมไข
บาท
ทะเลาะกับหมาแมวอ่ยู่
เนี่ยไซส์เล็กนี่คือไซส์ M ไซส์นี้นะ ไซส์เนี้ยเก้าสิบเก้า
이게 지금 하나의
ทุกทั้งสอง เอางี้นะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราทั้งหมดวันนี้ที่ที่จะเอามาขายในวันนี้นะคะ มีรับประกันหนึ่งปีนะคะ แล้วก็ทุกรายการวันนี้ส่งฟรีหมดเนาะ ส่งฟรีหมดทุกอันเลยนะคะทุกคน
เดี๋ยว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  ไปเปลี่ยนเสื้อเขาบอกกูโป๊ไม่เข้าใจอะไรวะ
ไปเปลี่ยนเสื้อดีๆ ไปจ้ะอันนี้นะคะ มีสองไซส์ด้วยกันเนาะ เดี๋ยวให้ดูใหม่โชว์นี้อีกรอบหนึ่งอันนี้ของไซส์เล็กนะคะ ให้ให้กามินถือเนาะ
응, 응.
ให้กามินพูดไซส์เล็กแล้วกัน ไซส์เล็กอะ อันเล็กนี่นะคะ ราคา
หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสองบาท
หนึ่งพันสี่ร้อย
พันสี่ร้อยสามสิบสองบาททุกคน
อ่า
สี
มีสี่สี four color
아, 시 컬러?
มี four four
Four color?
อ่าฮะ
어, 컬러 어디 있어요?
มี